ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test และรีวิวนะครับผม จะเป็นผล test รีวิวเป็นเคสประกอบนะครับ main หลักก็คือ CPU จะเป็น AMD Ryzen 5 2600 นะครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับนี่นะครับ CPU ด้านในจะเป็น AMD Ryzen 5 2600 นะครับ6 core 12 thread นะครับผม <coughs> เมนบอร์ดจะเป็นของทาง ASRock นะครับผม A320M นะครับขีด HDR นะครับตัวนี้สามารถใส่ M.2 ได้นะครับมีแรม DDR4 2 สล็อตนะครับ นี่นะครับ มาดูส่วนของแรมต่อนะครับผมแรมจะเป็น DDR4 16 กิกนะผมบัต2666นะครับ การ์ดจอนะครับของทาง <coughs> Nvidia GeForce นะครับผม GTX นะครับผม นี่นะครับ1060 6 กิกนะครับผม129 บิตนะครับ ตัวนี้2พัดลม OC ด้วยนะครับตัวนี้ SN ก็จะตามนี้นะครับ018402นะครับ9959 9956นะครับ มาพร้อมความจุนะครับพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ480 กิกนะของทาง WD Green นะครับผม นี่นะครับ <coughs> power การจ่ายไฟก็จะเป็นของทาง DTEC นะครับ600 วัตต์เป็น full วัตต์นะครับผม เคสจะเป็นนี้นะครับแท็กซี่นะครับ ไฟหน้า RGB 3พัดลมนะครับแล้วก็ด้านหลัง1พัดลมนะครับผม ของทาง Exonas นะครับ มันดูส่วนของหน้าจอนะครับเปิดติดปกตินะครับ นี่นะครับค้นหาด้วย GPU Z นะครับ ข้อมูลที่กล่าวมาข้างต้นเลยนะครับ มาดูที่ส่วนของ CPU Z นะครับ หัวข้อ CPU มันนี่คือเมนหลักนะครับ เมนบอร์ดครับ แล้วก็ของทาง RAM นะครับผมหรือว่า Memory นะครับ <coughs> พื้นที่นะครับ SSD นะครับโชว์อยู่ที่ 460.59 กิกนะครับ ใช้พื้นที่เพื่อลง Windows 10 Pro นะครับ อัปเดตเรียบร้อยจะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ในทางร้านก็จะเก็บสายนะครับแล้วก็ แพ็คส่งทางลูกค้านะอีกทีครับ สวัสดีครับ